โอเคครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง กรอบสายตาทรงสปอร์ตนะครับ เป็น ชื่อรุ่นว่า Trajectory นะครับผม อันนี้ครับเป็นของลูกค้าที่เราตัดเสร็จแล้วนะครับ ลูกค้าเนี่ยค่าสายตาเขาอยู่ที่ลบสองร้อยห้าสิบเอียงหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ตัวนี้ base curve เขาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปด นะครับ base curve ค่อนข้างโค้งมากนะครับ ถามว่าค่าสายตาเยอะๆทำได้ไหม เราทำได้นะครับผม แต่ว่าอาจจะใส่ไม่ได้สบายเท่ากับ base curve ที่ แบนๆนะครับ พวก base base สอง base สี่อย่างเงี้ยครับ เขาจะค่อนข้าง ถ้าค่าสายตาเยอะๆ ใช้อย่างนั้นก็จะค่อนข้างใส่สบายกว่า แต่อันเนี้ยถามว่าเยอะไหม ถ้า รวมๆแล้วก็ถือว่าค่อนข้างเยอะ แต่เผอิญว่าเราอ่ะ ก็ต้องมานั่งวิเคราะห์กันว่าอ่ะด้วยค่าสายตาของน้องเขาเป็นอย่างนี้ เราควรจะใช้เลนส์อะไรนะครับ เราเลย ไปเลือกที่ Index หนึ่งจุดหก เพื่อจะให้เลนส์เนี่ยย่อบางเพื่อลดน้ำหนักตัวของเลนส์ลงด้วยนะครับ แล้วก็จะได้เลนส์จะได้ไม่ล้นกรอบนะครับ แล้วก็เราต้องเลือกเลนส์ที่มันเหมาะกับเฟรมของตัวนี้นะครับ ใจตอนแรกเราก็ดูเป็น Hilux แต่ว่า เลนส์เอ่อ base curve ที่กรอบ กรอบเนี่ยครับ มันค่อนข้างโค้ง เราก็เลยต้อง เปลี่ยนมาเป็น Hilux
ตอนแรกเลือกนูรัก
อ่า ตอนแรกเลือก Nulux
นูรัก
นะครับ แต่ว่าด้วย base curve ของแว่นเนี่ยค่อนข้างโค้ง ก็เลยต้องมาเป็น
อ่า ไฮลักไฮลักจะ
Hilux
base curve จะเป็นเลนส์ที่มี
base curve เขาจะ
base curve โค้งอ่ามีความโค้ง
มีความโค้งอ่า Nulux เขาก็จะค่อนข้างแบน
อ่า
กว่า เราก็ต้องเลือกเลนส์ที่มันเหมาะสมกับเฟรมด้วยเพื่อจะเอามาทำนะครับ
อืม อืม
ตัวนี้เราเลยเลือกเป็น สรุปก็คือเป็นเลือกเป็น Hilux
และ
นะครับ Lab หนึ่งจุดหก เป็น blue นะครับเป็นเลนส์
เป็น blue
blue ด้วยนะครับ ข้างหน้าก็จะเคลือบ coat ฟ้าๆเคลือบ coat blue ไว้กันแสงสีน้ำเงิน
blue control
อ่า blue control นะครับผม ก็จะเป็นเลนส์ตัวนี้ นี่นะครับ ของ Hoya นะครับ พอดีคุณลูกค้าก็เลยเลือกเป็นเลนส์ Hoya เลย เพื่อคุณภาพที่ดี นะครับผม พูดถึงเฟรมตัวนี้ครับ ออกมาทั้งหมดอ่ะห้าสี
อืม
นะครับผม ทางนี้ทางร้านเราก็จะมีตัวอย่างให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกรอบด้านหน้าเนี่ยเป็นดำดำด้านนะครับ เป็นโอดำขีบทองนะครับ อ่า ตรงนี้จะเป็นสีทองทอง ทองนะครับผม ด้วยทรงสปอร์ตเนี่ยเขาก็จะค่อนข้างโค้งละ เดี๋ยวผมใส่ให้ดู ก็จะทรงประมาณนี้ อ่า โค้งๆ เข้ากับใบหน้าได้ อ่า ตอนเปิดตัวเนี่ยก็จะเป็นนักจักรยานนะครับ ที่เอาไปใส่ปั่นจักรยาน แล้วก็เป็น อ่า นักวิ่งที่นิยมเอาไปใช้กันนะครับ แล้วก็จะมีอีกตัวนึงเป็น อ่า ข้างหน้าดำด้านนะครับผม โอแดง ยางแดงนะครับ อ่า คลิปก็จะออกเป็นสีคล้ายๆกัน สีกัน ไมโครนะครับผม ถ้ายังไงก็ถ้าสนใจยังไงก็ลองสอบถามเข้ามาจากทางร้าน Batwolf นะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ